ครับผมอยู่กับนะครับอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะฮะไม่ว่าจะเป็นตักข้าวก็ดีตักกับข้าวแกงก็ดีนะฮะเอานะอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
นะฮะแนะนำตัวด้วยครับ
ครับ อ๋อผมชื่อดีครับผมฐานัทสุสกุลครับผม
ฮะ ครับคราวนี้นะครับพอแล้วครับเดี๋ยวเราเพราะเราจะไม่สัมภาษณ์เขาเท่าไหร่ครับพอแล้ว เราไปคนนี้เขาไหนเล็บขบฮะอ๋อนะฮะ ไหนฮะเล็บขบฮะ
เอ้ยมาน้องมามามา
ไหนคนไหนเล็บขบฮะ ไม่เป็นไรครับโค้ชเออยู่นี่เอาเอาโค้ชเอก่อนเลยครับโค้ชเอครับโค้ชเอโค้ชเอครับโค้ชเอครับ
เอามามาน้องมามาแป๊บเดียวมาเร็วเร็วเร็วแป๊บเดียวเร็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 ว
เร็ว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 ฮะเร็ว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  โอ้โหนี่เป็นบรรยากาศหลังเกมซึ่งแบบแหมแต่ละคนนี่ผมมั่นใจว่ามีให้เครียดนะไม่เหมือนตอนครึ่งเวลาแรกนะครับแต่ละคนหน้านี่บอกบุญไม่รับเลยนะครับ
มามามา เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ ห้า เจ็ด
นะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกโอเคนะครับ เดี๋ยวให้โค้ชเอจัดระเบียบครับเนี่ยพ่อบ้านนะครับเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่า
นี่ครับ แหมถือว่าเป็นใกล้วันแม่ซึ่งเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนมอบชัยชนะให้คุณแม่ของตัวเองนะครับ
มาด้วยเหรอ
ก็ สำหรับสามแต้มนะครับที่เรา ต้องการนะวันนี้สภาพอาจจะรู้แล้วอาจจะล้ากันไปนะเพราะเพราะ อาทิตย์นี้เรา test ด้วยแล้วก็มันสะสมด้วยก็เข้าใจแล้วก็ขอบคุณที่ยังได้สามแต้มที่ยังพยายามช่วยกันนะยังฝืนก็ขอบคุณน้องๆที่ยังไม่ลงด้วยนะวันนี้อาจจะใช้ตัวลูกเยอะหน่อยเพราะในบ้านเราด้วยสามแต้มต้อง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 เอาให้ได้เพราะฉะนั้นก็ อีกห้าแมตช์เนาะนะเห็นเห็นมาแล้วพรีเมียร์ลีกนะเพราะฉะนั้นพยายามอย่า อย่าเพิ่งถอดก็คือสบายไม่ใช่นะทำงานหนักอีกห้าแมตช์นะสิบห้าแต้ม ตอนนี้ห่างกับสามอันดับสามเก้าแต้มแล้วก็ก็สบายหน่อยแต่อย่าไปซีซีเรียสว่า จะไปยังไงพรีเมียร์ลีกอันนั้นถอยไปก่อนนะเอาห้าแมตช์ที่ก่อนเนาะก็ซ้อมให้เต็มที่แล้วก็ พูดไม่ออกวันนี้ขอบคุณมากครับ ก็ โอเคนะก็เดี๋ยว พี่นุจะมอบเงินอัดฉีดหน่อยแล้วก็คนที่ birthday
เบอร์เดย์เบอร์เดย์
มาด้วย
ก็ขอให้รักษาฟอร์มไว้จนนัดสุดท้ายเลยนะอีกห้านัดเอาสามแต้มทุกนัดเลย แล้วก็เพราะว่าพี่ก็ลุ้นอยากจะให้พลิกแซงนครนายกเหมือนกันคือ ถ้าเราสามแต้มตลอดก็ก็อาจจะแซงว่าถ้าเขาสะดุดสักหนึ่งนัด แต่ถ้าไม่แซงก็ไม่เป็นไรเอาให้ดีที่สุด แต่ว่า ฝากอย่างเดียวว่า รักษาตัวเองหน่อยเพราะ เวลาลูกเสี่ยงๆอ่ะเล่นไปตามจังหวะบอลอย่าไปฝืนอย่าไปดึงจังหวะมากแล้วพี่กลัวจะเจ็บไม่ใช่อะไรอยากให้ทุกคน save ตัวเอง อย่างท้ายเกมวันนี้เห็นชัดเลยเขาเจตนาจะเก็บเรา ซึ่งมันแบบพวกบอลเขามันก็ไม่รู้จะ มีหวังอะไร แต่เขาเล่นอย่างนี้เราเราจะเสียก็เป็นห่วงนะครับ ก็ฝากแค่นี้แหละก็ดีทุกคนเล่นดีแล้วครับ ก็นี่เขา list มาให้นะมีทั้งหมด แปดคน ใครเกิดวันที่ห้ามิถุนา
วันเดย์ย้อนหลังมา
อ่าไม่มีไม่มีรับแทนนะเว้ยเฮ้ย ไม่มีรับนะ
จำไม่ได้เหรอ
เอาจำมันเกิดตัวเองไม่ได้เขาหรือว่าเขา list มาผิดชื่อณัฐวุฒิเบอร์ยี่สิบสาม
อ๋อ อ๋อนั่นสิ
มีไหม
อันนี้ออกไปแล้วครับอยู่กับผมก็ได้ครับ
อ่าอ่า
ครับเป็นครับ ครับเป็นครับ
ออกออกไปแล้วใช่ไหมอ่าถือถือว่าถือว่าพี่มอบแล้วนะให้กับโค้ชเปิ้ลนะ
ครับเป็นครับ ครับเป็นครับ
ไม่รู้ใครอยู่ วันที่ ยี่สิบหกมิถุนา twenty-six
Twenty-six
twenty-six June
birthday
who birthday
มีไหม
ลืม
เอ๊ะ
โอเค เอารับแทน
Happy birthday
อีกไม่เอา เอาไหม
เอาไหม
เอา
วันที่สี่กรกฎาคมอ่ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้นะ
อันนี้อันนี้จำได้เลย
รู้นะ
เพราะเพราะว่ามันมีช่วงที่ไม่ได้ตอนปิดเล็กนะ วันที่ยี่สิบกรกฎาคมนึกว่าออกไปแล้วอีก
ไม่เอาไม่เอา
ครับ วันที่สิบสี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้สุดท้าย เรียงไม่ถูกเนี่ยหว่าเอาวันที่สิบมิถุนาครับมีสองคนสิบมิถุนา
สิบวันที่สิบใคร
สิบมิถุนามาเลย อ่ารับอะไรครับ วันแม่วันแม่วันแม่เอา
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่เอา
ครับ
เออ
เอาจ่ายล่วงหน้าเลยวันที่สิบสี่ สิบสี่สิบสี่จ่ายล่วงหน้า <laughs> ปินพงษ์
เออ
แล้วก็ที่เหลือหลังจากวันที่สิบสี่เดี๋ยวรอบหน้าค่อย ค่อยมาจ่ายอีกทีหนึ่งเอาวันนี้ สามแต้มเอาไปก่อนให้มอบกับโค้ชเปิ้ลแล้วกันนะครับ อาถ่ายรูป
ครับ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์กันเองนะ
อ่าโอเคนะก็ ขอบคุณทุกคนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ให้โบนัส พักหนึ่งวันนะนะเห็นเห็นความเหนื่อยล้าแล้วก็โอเคจริงๆแล้วแข่งวันเสาร์
คือพักหนึ่งวันแต่ว่าโบนัสตรงนี้ไม่ให้นะ
พักวันเสาร์ไอ้แข่งวันเสาร์ถ้างั้น สี่วันยังซ้อมได้โอเคนะร่างกายหน่อยคนได้ทำหน้าที่ตัวเองนะครับก็อยากให้พักผ่อนครับ เห็นเห็นความเหนื่อยล้าก็ความตั้งใจอย่างน้อยให้ให้วันหนึ่งนะแต่รักษาตัวเองด้วยนะก็เดี๋ยวรวมนิดนึงมา
มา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 
เฮ้ยโอ้โหพิธีพิธีเฉย
เตอร์เตอร์มามาแล้ว มามาเร็วเร็วเร็ว
มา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 
เตอร์ไปสองร้อยที่เหลือของพี่
ให้ดังเลยเว้ยให้สนามแตกเลยนะ
ฮะ หนึ่งสองสามลุยสันลุยสันลุยสัน
หวานหวานหวาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้หวานดีใจเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ไอ้ ยิมยิมกับซุงหน่อย แต่ง